ค่ะส่วนใบนี้นะคะก็จะเป็นกระเป๋าผู้ชายนะคะ เป็นกระเป๋าแบบสะพายข้างนะคะ ตรงกลาง เอ้ยไม่ใช่ตรงกลาง ตัวตรงนี้เขาจะเป็นลายซีสีดำนะคะ ส่วนตรงนี้เขาจะเป็นหนังสีดำนะ ด้านข้างเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ส่วนด้านหลังกระเป๋าเขาก็จะมีช่องให้ฝั่งนี้อีกหนึ่งช่องนะคะ ส่วนด้านหน้าเขาก็จะมีช่องซิปนะคะ เดี๋ยวนุ่นสะพายใบนี้ให้ดูก่อน คือใบนี้เขาสามารถปรับระดับได้อีกนะคะ นุ่นยังไม่ได้ปรับ นี่นะคะ สะพายแล้วก็ประมาณนี้นะ นี่นะคะ ส่วนขนาดของใบนี้นะคะ เดี๋ยวนุ่นวัดขนาดให้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาดูด้านในกัน เดี๋ยวนุ่นลืม ความสูงเขานะคะ ความสูงเขาประมาณ 10 นิ้วนะคะ 10 นิ้วนิดๆนะคะ โดยประมาณนะ แล้วก็ความกว้างของเขานะคะ ประมาณ 9 นิ้วนะคะ โดยประมาณเหมือนกันนะ ฐานกระเป๋าเขาประมาณ 2 นิ้ว ก็อาจจะบวกลบนิดหน่อยนะคะ ส่วนด้านใน เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะ ด้านในนะคะ เขาก็จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีช่องเล็กๆฝั่งนี้ให้1ช่องแค่นั้นนะคะ ก็ใครสนใจใบนี้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ